สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพินิน Channel นะคะ วันนี้พินก็จะมา แชร์การถ่ายรูปจาก ฟิลเตอร์ ไอ จี นะคะ แล้วก็สามารถแชร์ลง Story ไอ จี ของ Facebook ได้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าไปที่ แอปของ Instagram ก่อนนะคะ ปึ๊บ พอเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็ คลิกตรงโปรไฟล์ด้านล่างขวาสุดนะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็คลิกบวกเพิ่มคำว่า Story เนาะ จะได้เข้าไปถ่ายรูปในฟิลเตอร์ ไอ จี อ่า จากนั้นนะคะ เราก็เลือกฟิลเตอร์สักอันหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ถ้าเราเลือกฟิลเตอร์เสร็จเราก็กดถ่ายรูปไว้เนาะ อ่า จากนั้นเราก็กดบันทึก บันทึกเป็นรูปภาพ อ๋อ จากนั้นนะคะ พอเราถ่ายรูปฟิลเตอร์นี้เสร็จเราก็ ถ้ากดบันทึกใช่ไหม ถ้ากดบันทึกภาพตัวเนี้ย มันจะ มันจะเหมือนแชร์ไม่ได้ เราต้องย่อขนาดลงนะคะ ให้มันแบบพอแบบ ตัด ตัดกรอบรูปเราได้ ถ้าบันทึกเลยมันจะแบบว่าเอาไปแชร์ใน Story เฟซไม่ได้ แล้วก็ ตัดกรอบมัน จับรูปภาพแบบพิเศษ แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่เราเลือก จากนั้นเราก็ วางตำแหน่งกรอบ ให้อยู่พอดีแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็กดคำว่าบันทึกเนาะ มาพอกดบันทึกเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็ออกจากหน้านี้ แล้วเราเข้า Facebook นะคะ เพื่อที่จะลองแชร์ดู จากนั้น เรากดคำว่าสร้างสตอรี่ เห็นไหม เราก็จะบันทึกได้เลย ถ้าลองแบบแชร์แบบว่าจาก จากฟิลเตอร์เลย มันจะเหมือนมันห้ามไม่ให้แชร์นะคะ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ กดไปแชร์ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเปิดสื่อที่เลือกด้วยกล้อง Facebook ได้นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ ก็เลย เลือกอันที่ เราตัด กรอบมา เราก็จะแชร์ได้นะคะ สมมติอันนี้ที่เป็น screenshot นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถแชร์ได้นะคะ ก็คือความละเอียดไม่ได้ต่างกันมากเลยค่ะ นี่ทุกคนได้แล้ว สุดยอดไหมล่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็สามารถ เพิ่มเพลงหรือว่าเป็น เป็นกิฟต์นะคะ เป็นการ์ตูนความรู้สึกต่างๆได้นะคะ เนี่ยถ้าเราจะแต่งแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบเพิ่มเพลงได้นะคะทุกคน เพลง แบบนี้ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนอลองเอาไปทำตามหรือเอาไปใช้ดูนะคะ เผื่อมันจะแบบว่าเราอยากใช้ฟิลเตอร์จาก ไอ จี เนาะ แล้วก็แบบว่าสามารถลง Facebook ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแชร์ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มา ได้นะคะ แล้วก็อืม ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจนะคะ โอเค ไว้พินมาแชร์คลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย